ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ได้เกียรติเปิดโครงการแตงโมปลอดสารพิษผู้ผลิตปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัยบ้านทุ่งอ่าวตำบลศรีวิชัยขอกราบเรียนเชิญครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็จะมียุทธศาสตร์ที่สำคัญคือเรื่องของการลดปัจจัยเสี่ยงนะครับในประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็ประชาชนเองนะครับทีนี้ก็ มีความตื่นตัวกันมาก นะครับในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่ผ่านมานี่เราจะพบว่า จะมีสารตกค้างหรือสารพิษในอาหารค่อนข้างจะเยอะ นะครับทั้งพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ปัจจุบันก็ได้มีการดำเนินการรณรงค์กันเยอะนะครับ โดยเฉพาะที่ บ้านทุ่งอ่าวแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เกษตรกรบ้านทุ่งอ่าวตำบลศรีวิชัยนะครับซึ่ง นอกจากจะมีชื่อเสียงในเรื่องของแตงโมทุ่งอ่าวแล้วนี่นะครับ เกษตรกรก็จะได้มี รายได้เพิ่มขึ้น นะครับ สุขภาพดีขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันผู้บริโภคก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ